เดี๋ยวผมรอพี่โหน่งมาเดี๋ยวผมจะเริ่มวิ่งครับตอนนี้สามทุ่มครึ่งนี่อยู่สะพานเจษฎาบดินทร์ เดี๋ยวคืนนี้จะวิ่งถึงเช้าพรุ่งนี้เลยเดี๋ยวถ้าไหวเดี๋ยวจะวิ่งตากแดดต่อ ถึงประมาณห้าโมงเย็นพรุ่งนี้เลยครับถ้าไหวนะ เนี่ย เปลี่ยวๆรอพี่โหน่งมารถผมจอดนี่ ใช่ไหมคันนี้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่
ระหว่างรอพี่เขานะครับวิ่งคนเดียวประมาณ สามสี่ โล นะครับตรงสะพานเจษฎาบดินทร์นะไม่มีคนเลย ไม่เหมาะกับการวิ่งเลยเพราะว่ามันเคว้งคว้างมากมันมืดแล้วมันก็เปลี่ยวด้วย เป็นสถานที่ที่มาวิ่งครั้งแรกนะครับเป็นถิ่นของเขาเราก็เลยมาเกาะเขาดูน้องหมาดินอนขดหนาวเลยนะครับผมวิ่งอย่างนี้ทั้งคืนวิ่งบนนะครับรอบละประมาณโลสี่ นะครับประมาณ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยพี่มาละพี่หนุ่มมาละนะครับเอ่อหัวหน้าเพจนะครับเจ้าของเพจ Run and Camping นะครับตอนนี้เราวิ่งกันประมาณ สิบสอง สิบสาม ละนะครับถ่ายให้ดูเฉยๆยี่สิบละ นะฮะสองทุ่มสามทุ่มไปเรื่อยๆไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเพราะว่า อืมมันวนอยู่ที่เดิมมันไม่ได้ไปไหนมากนี่คือห้องน้ำที่ขอพี่ยามเข้า นะครับดูสภาพผมตอนนี้ หน้ามันเงาๆแล้วลืมกดนาฬิกาอีกนะครับดูบรรยากาศ ใส่เสื้อกล้ามมาเลยกะจะวิ่งถึงเช้าแล้วก็เอาเสื้อแขนยาวใต้เบาะเอามาใส่ต่อ นะครับวันนี้อากาศแบบไม่ค่อยดีอ่ะตอนแรกผมก็ว่าแปลกๆพอวิ่งไปวิ่งมาเริ่มรู้สึกว่าฝุ่นเยอะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งแค่นี้ก่อนละกันนะครับสักสี่สิบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปวิ่งในฟิตเนสต่อนะครับก็เลยแยกย้ายกับพี่เขา นะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับประมาณเนี้ย สามสิบเจ็ดจุดเก้านะครับตีสี่จะตีห้าละนะครับดูฝุ่นฝุ่นแย่มากนะครับเป็นสีแดงเลยอ่ะนะครับขากลับก็แวะซื้อกับข้าวนิดนึง นะครับอ่าแวะซื้อไปลองไปเตรียมไปกินพรุ่งนี้เช้าหน่อยนะครับ
นี่คือบรรยากาศการทำงานนะครับวันนี้มีประมาณ สี่ห้า คนนะครับเหลือสองคนจ้า cancel กันหมดเลยสบายๆเซลฟี่กับนักเรียนหน่อยนะครับสภาพโค้ชเดินไม่ค่อยได้และระบมนะครับวันนี้มีของมาขายแถวๆคอนโดมีไมโลน่ากินเนาะ นะครับอันนี้อาหารญี่ปุ่นไหม แล้วก็พิซซ่านะเราก็ยืนดูว่าอันไหนแบบไม่มีเนื้อสัตว์บ้างนะน่าสนใจนะแต่เราไม่กินเราข่มใจไว้ก่อน นะครับแล้วก็มาพักผ่อนหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็กลับไปสอนต่ออยู่แถวนี้ครับไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะครับสอนสอนพักๆสอนสอนพักๆ
มา
สองครับไป คือค่อนข้างทำงานมานานนะครับ แล้วก็ค่อนข้างปรับตัวได้นะครับ ถ้านักเรียนไม่มาเราก็ไปหากิจกรรมทำนะครับ นี่คือบรรยากาศคร่าวๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนิดหน่อยพอนะครับ ไม่ได้มาสอนอะไรมากมายให้ดูความน่ารักของนักเรียนแต่ละคนนะครับ บางคนก็ถ่ายได้ บางคนก็ถ่ายไม่ได้นะ เพราะว่าเวลาคนดูเยอะเนี่ยนักเรียนอายเขินซะงั้น เราก็เลยไม่ค่อยถ่ายนะ ถ่ายเฉพาะคนที่แบบโอเคนะครับ อย่างที่ต้องการที่จะเป็นประโยชน์กับคนส่วนมากนะครับ อันนี้คือภารกิจนะครับ เดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมปีหน้าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ
วันที่ห้า มกรานี้ไปวิ่งกับกลุ่มหมึกย่างนะครับ เขาวิ่งระยะทางประมาณร้อยไมล์ก็ประมาณหกร้อยหกสิบหกโล นะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะจบประมาณสักร้อยโลนะครับ แล้วก็ วันที่สาม สี่ กุมภานะครับ ปีหน้านะ ไปวิ่งสวนผึ้งนะครับร้อยโล ร้อยโลแรกนะ ที่โรงงานไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ประเด็นก็คือไม่รู้จะไป ไปกับใครแล้วก็ไปพักที่ไหนเหมือนกันนะครับ โอ้โห อันนี้ก็คือลงไปละ นะครับ มีพี่ชวนให้ส่วนลดมาก็เลยลองสมัครดูนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาสิ้นเดือนก็ ไปวิ่งอีแตะนะครับ ตรงแยกคปอนะครับ ก็ประมาณร้อยโลเหมือนกัน จบภายใน สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ส่วนพึ่งนี้ให้จบภายใน ยี่สิบสี่ อันนี้ไม่ยากมาก เป็นไปได้ แต่ถ้า สิบเจ็ด นี่ต้องซ้อมนิดนึง นี่คือภารกิจมีประมาณนี้ ประมาณแค่นี้ แล้วก็ ไม่รู้ว่าหลัง หลังกุมภาเนี่ยจะมีวิ่งไปเชียงใหม่หรือเปล่า เห็นเขาจะไปกันนะ แต่ผมก็อาศัยช่วงที่เขาไปเนี่ยอาจจะกลับบ้านเหมือนกัน นะครับ ภารกิจมีแค่นี้ ทำงานเสร็จแล้ว บ๊ายบาย